ข้าวเหนียวนี่ประมาณ ปั้น ครับต่อไปเป็นการห่อเดี๋ยวเข้าไปห่อเลยครับครับ ใบหนึ่งอะ ชิ้นเดียว แต่ว่าเขาเน้นหลายชั้น สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับกลับมาพ้อกันในช่องอีสานบ้านทุ่งครับผม อ่ามื้อนี้เราก็สิมี เมนูมาแนะนำมานำเสนอคือเก่าครับ อ่านี่ครับวัตถุดิบของเรา ก็ แหนมหมูสามชั้นนะครับ วิธีการถนอมอาหารแบบอีสานบ้านเฮา นะครับวัตถุดิบของเราก็มีนี่ครับ หมูสามชั้นครับ หนึ่งกิโล ครับ แล้วก็มีน้ำตาลนะครับ หมูนี่เฮาสิใส่น้ำตาลนำนี่ น้ำตาลทรายประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็เกลือ สองช้อนโต๊ะนะครับเกลือ ลา พริกไทย นี่ครับพริกไทยเม็ดเฮาเอาไปตำ กระเทียม ข้าวเหนียวขาดบ่ได้คือกระเทียมกับข้าวเหนียวครับ นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวเราลงมือกันเลย อันดับแรก นะครับ น้ำตาลเราใส่ไปเลย นี่ครับตวงมาเรียบร้อยครับประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือ สองช้อนโต๊ะนี่ครับ ต่อหมูสามชั้นหนึ่งกิโลเด้อนะครับ แล้วก็พริกไทย ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ นี่ครับ ง่ายๆครับบ่ยากไผสิเฮ็ดขายหรือว่า เอาไว้ถนอมอาหารกินไว้โดนๆนี่เฮ็ดได้ครับสูตรนี้ แซ่บนำ ข้าวเหนียวนี่ประมาณ ปั้นหนึ่งครับปั้นหนึ่งเอาไปให้มันใหญ่ก่อนนี่ครับ นี่ ก็กระเทียม นี่ครับกระเทียมนี่กะเอาครับ ใส่ตามใจเลยกระเทียมนี่ อ่าสิใส่ประมาณนี้ครับ กระเทียม ประมาณ สองขีดครับ อยู่ประมาณสองขีด ต่อไปครับใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วนวดครับ นี่ นวด นวดประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีครับ นวดให้มันแบบ เข้าเนื้อเลย เข้าเนื้อเข้าหนังเลยครับ สูตรนี้สูตรเด็ดครับ ขอบอกเลย แซ่บ นวดจนเข่าเหนียวครับ จนเข่ามันเหนียว นวดไปเรื่อยๆครับ กลิ่นก็เริ่มออกมาแล้ว สูตรถนอมอาหารแบบบ้านๆครับ เพิ่มรสชาติให้อาหาร เก็บไว้อีกเดียวกันครับ หรือว่าใครสิเอาไปเป็นรายได้เสริมอย่างนี้ก็ ก็ได้ครับ สูตรนี้ สามชั้นนี่ เอาไปกินดิบบ่ได้นะครับ ต้อง เราต้องเอาไป ไป ไปทอดก่อน ไปทอดนวดมาประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วครับ ก็เริ่มสิเหนียวครับ ได้แล้ว นี่ครับ เข้าเนื้อหมดทุกอย่างละ ครับ ต่อไปจะเป็นการห่อ เดี๋ยวเราไปห่อกันเลยไปครับ ครับ ไป นี่ครับ ใบหนึ่งก็ ชิ้นเดียว แต่ว่าเขาเน้นหลายชั้น สองชั้นสามชั้นก็ได้ครับ เพื่อความแน่นหนานี่ สามชั้นนี่กำลังดีเลย นี่ ครับ มัดไว้ หอมขนาดเลยครับ กดให้มันแน่นๆด้วยครับ กด พับลงไป นี่ครับ กด ใบตองนี่ใบตอง ใส่ใบตองดิบเด้อครับบ่ต้องเอาไปตากแดดบ่ต้องมีร่นไฟ นะครับเพราะว่ามันสิมีกลิ่น อืม เขากดเข้ามาครับ กดให้มันแน่น นี่ครับ นี่ครับนี่ครับห่อเสร็จเรียบร้อยครับก็สิได้ประมาณนี้นะครับหมูสามชั้น สามกิโล ครับ สูตรวิธีง่ายๆครับเฮ็ดบ่หลายมันสิคล้ายๆกันเบิดครับพวกเฮ็ดแหนมพวกเฮ็ดอันนี้ สิแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับเอาไว้เฮ็ด เสริมรายได้ก็ได้พวกนี้ เสริมรายได้จากงานประจำก็ได้ นะครับเฮ็ดไว้ถนอมอาหารเฮ็ดไว้กินเองก็บ่เสียหายครับ นะครับเพิ่มรสชาติอีกแบบหนึ่งนะครับการถนอมอาหารแบบ ของคนอีสานนะครับนะครับสำหรับมื้อนี้ ก็สิมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไปติดตามคลิปหน้าด้วยครับว่าเฮาสิมีหยังมาเฮ็ดสู่กันเบิ่งนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ